ความลับในเกม สอนทำมันนี้นะคะ สอนไปอะไรสอนทำ จะมีตัวนี้เอาตัวนี้สอนทำ มีคนน้องไม่ได้มีคนเม้นมาว่าพาผู้หญิงคนที่ชื่อว่าเซมิกะหรือ พาคุณเซมิกะไปที่บันไดหน่อยค่ะ ได้เลยค่ะ พาคุณเซมิกะไปบันไดได้ แล้วคุณเซมิกะเขาเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ ลองเทคหนึ่งดิ ไปนะคะ เราจะลองเทคหนึ่ง เทคแรกไม่ได้ผล นี่ได้ไปแล้วสามารถ ก็จะได้มาทำเป็น
อยู่จ้ะ
มาเป็นสาวเอะเอะนะคะ พี่คะนี่ห้อง นี่ค่ะคือห้องอุปกรณ์กีฬา อันนี้เขาคนต่างชาติมาสร้างหรือเปล่า หวาดเสียวหวาดเสียวอุ้ย ขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ อ่ะนางหยุดแล้วนางหยุดเต้นแล้ว ต่อไปจะไปดูห้อง เป็นห้องอุปกรณ์กีฬาค่ะ ที่สำหรับใครยังไม่รู้จักห้อง unfollow บ่อยๆนะ unfollow ห้องพี่บ่อยๆตอนเอาน้องมีมี่มาเป็นตัวละครแทนนะคะ
กี่บาท ทอน2 บาท
แล้วต่อไปก็ไปที่ นางเขาพ่อครูยิม แล้วว่าคนนี้คือ โอ้ยค้างคนนี้ชอบค้าง ทำไมพนักงานวันอ้อพักวันหนึ่ง ห้องอุปกรณ์กีฬามีความลับเยอะมาก มีห้องอุปกรณ์กีฬาด้วย แล้วก็ไปที่ หาอันที่มันจะไม่มีเมืองนะคะ เฉพาะเมืองที่ไม่มีค่ะ ไปที่ถนนเลย
คิดถึงหรือเปล่าแบงค์กาโม
ถนน ลิ้นชอบพันกัน เอาคำว่าโอ้ยไม่ใช่อันนี้โอ้ย ขยายให้เลย ถ้าเป็นสีน้ำตาลสีดำมันจะอันนี้โทนมืดนะคะ อันนี้คือโทนมืดนะคะ ต่อไปนะคะแล้วก็คือ นี่ค่ะคือบ้านนะคะ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยมือวะ มือลั่นฉบอดดีเลย บ้านพังหนึ่งอาทิตย์นะคะ โอ้ทำไมนอนบ่ได้เลย นอนเห็นได้เลย นอนยากที่สุดแล้วเกม ต่อไปเราจะมาเล่นแบบพวกเกมตีแตงโมนะคะ จะลองเล่นแบบเกมตีแตงโม อันนี้คือตลาด
เอาอันไปกินก่อนเอา
ไปตีแตงโมกันเถอะ
ไม่
แล้วก็จะเสกรูปพวกแตงโม รูปแตงโมเยอะๆเลยค่ะ แตงโมจิ๋วเอาแตงโมเรายัดเต้นเมลอน
ขึ้นหา ที่เขาแบบเอา
โอเค แตงโมเล็ก Watermelon ก็มีเยอะแยะ เนี่ยเอ้ยแตงโมจมน้ำไป อันนี้คือแตงโม เป็นแตงโม
มันคือทีมกับต้มกับตา
อุ้ย
มันเป็นเลย แปด
เสกให้มันรัวๆนะคะ ทุกคนว่ารัวมาก ทุกคนเรารัวกัน ก็เยอะมาก แตงโมบางอันก็ไป สู่ตกน้ำไปละ มีแต่แตงโมเฮ้ยถ้าลองเอากระติก พี่จะลองเอากระติกมา แอปเปิ้ล อ๋อผลักฉันตกน้ำเลย มีตอนนี้คือตัวละครเราโดนผลักตกน้ำไปแล้ว ก็สโนไวท์ได้กินแอปเปิ้ลหนังแอปเปิ้ล ใส่สงสารแอปเปิ้ลของเรา นางจะเริ่มทำเรื่องแอปเปิ้ล อยากให้ไปต่อ จะเอาตัวเบคเรื่องเบคฟัต เอาไม่ได้ผล เทคนิคก็ไม่เห็นจะได้ผลหรอก มา ตกใจเป็น อุ้ยไม่ใช่อันนี้นะ แอปเปิลยักษ์ ไปก็จะสร้างครัว เยอะมากเลยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยล้มอ่ะมันบั๊ก คือเยอะมากสิ่งก่อสร้างเรา ขยะใต้น้ำหมดเลย อันนี้คือสร้างเสร็จในน้ำน้องขวดนมของเรา นี่คือขวดนมนะคะ <laughs> กระป๋องคิตตี้มาแล้ว กระป๋องคิตตี้มาเต็มเลย ของโรงงานแอปเปิลนะคะ เอา ลง ทิ้ง โอ๊ย เขียนไม่ได้เลยห่วย ทิ้งขยะ ทิ้งขยะ ทะเลสกปรกทะเล สกปรก ที่จะแจก ID ทะเลสกปรกนะคะ เอาเราจะมากรอก ID ทะเลสกปรกกันเลยค่ะ ID นะคะ4โอเคค่ะ43จะเป็นทะเลสกปรกเลย มันเป็นพวกทะเลสกปรกอะทุกคนจะทำเองมาก สร้างตั้งนานมากเลยอะคือสร้างเยอะมากนี่คือสร้างง่ายสุดแล้วคือรัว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 ชอบรัวของอะไรเงี้ย ที่ต้องรัวของนานๆนะ รัวต้องรัว แต่ไม่ได้มารัวของนะคะ มันไกลอ่ะเนี่ยดู เนี่ยเราจะมารัวของแบบนี้ไม่ได้นะ
แบ่งหน่อย
ฮะ
แบ่งหน่อย
เนี่ย
มึงเราจ่ายตังค์ค่าบัตรอะไรมันแพง
มันไกลมากเลยอ่ะทุกคนไปไม่ได้เลย คือขาพลิกไปแล้วค่ะแต่ คือดูสิไกลมาก แล้วอาจจะใช้เจ็ตแพ็กไปหน่อยมันต้องใช้ความเร็ววิ่งเอ้ย วิ่งให้มันถึงเส้นชัยไปเลยคือแพ็ค เจอแล้วค่ะ ทุกคนนี่ค่ะเจอแล้วค่ะคือ เจอแล้วค่ะทุกคนมันคือ แตงโมยักษ์ค่ะสำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย.